สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอความแตกต่างระหว่างจากในนิยายกับละครเรื่องใจพิสุทธิ์จะมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้าง มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ข้อ 1 ใจพิสุทธิ์และหม่อมหลวงรณจักรไม่ได้เจอกันครั้งแรกในป่า จากในละครหม่อมหลวงรณจักรจะมาทำภารกิจลับที่เชียงราย เพื่อให้ต่อเนื่องจากเรื่องขวัญฤทัยแล้วเขาก็บังเอิญเจอกับใจพิสุทธิ์ที่มาเยี่ยมพ่อที่เชียงรายพอดี และเกิดเรื่องราวเข้าใจผิดต่างๆ ตามมาอีกมากมาย ส่วนในนิยายหม่อมหลวงรณจักรออกมาวิ่งจ็อกกิ้งนอกวังจุฑาเทพ เพื่อบรรเทาความหดหู่ที่สูญเสียเพื่อนรักอย่างสิงห์ไป ระหว่างที่หม่อมหลวงรณจักรออกกำลังกาย เขาได้บังเอิญเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีวงหน้าสวยงามพิสุทธิ์จมูกโด่ง หน้าผากโค้งมน ริมฝีปากอวบอิ่ม และเรียวขาสวยที่สุดตั้งแต่เขาเคยเห็นมา แต่เขาไม่รู้ว่าเธอคือใจพิสุทธิ์หรือหนูพุกที่เขาชอบแกล้งตอนเด็กๆ ข้อ 2 อาชีพของหม่อมหลวงรณจักร จากในละครหม่อมหลวงรณจักรจะเป็นตำรวจ ในตำแหน่งร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพ ผู้กองจักรหรือคุณจักร รองสารวัตรสืบสวนกองบังคับการปราบปรามยาเสพติด ส่วนในนิยายหม่อมหลวงรณจักรเป็นทหารม้า ในตำแหน่งร้อยเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพ ผู้บังคับกองร้อยแห่งกองพันทหารม้าที่ 19 รักษาพระองค์ ข้อ 3 การตายของสิงห์เพื่อนรักของหม่อมหลวงรณจักร จากในละครจะกล่าวว่าสิงห์ตายเพราะไปช่วยหม่อมหลวงรณจักรตามจับหมาและแก๊งค้ายา แล้วเขาได้เอาตัวบังกระสุนให้หม่อมหลวงรณจักรทำให้สิงห์เสียชีวิต และเขาได้ฝากส้มจี๊ดน้องสาวของเขาให้หม่อมหลวงรณจักรช่วยดูแล ส่วนในนิยาย สิงห์เสียชีวิตจากการปะทะกับสมุนของจางเฉินพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ แม้จางเฉินจะถูกจับไปแล้ว แต่ก็ยังมีลูกน้องของเขาที่ยังอยู่ในป่า และบังเอิญเจอกับกองกำลังของสิงห์ที่ลาดตระเวนเข้าพอดี จึงปะทะกัน แม้ทหารไทยจะชนะ แต่สิงห์ก็บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตก่อนที่จะถึงมือคุณหมอฉัตรเกล้า ก่อนที่สิงห์จะตาย เขาได้ขอร้องให้พาส้มจี๊ดมาพบ และสั่งเสียให้เธอไปอยู่ในการดูแลของหม่อมหลวงรณจักร และได้ทำพินัยกรรมล่วงหน้า และฝากไว้กับผู้บังคับบัญชา ว่าหากเขาตาย ขอให้ยกทรัพย์สินและค่าตอบแทนทั้งหมดให้กับส้มจี๊ดคนเดียว เมื่อสิงห์เสียชีวิตแล้ว หม่อมหลวงฉัตรเกล้าได้ตามหม่อมหลวงรณจักรให้ขึ้นมางานศพของสิงห์และรับตัวส้มจี๊ดไปดูแล ข้อ 4 การเสียชีวิตของพิสุทธิ์พ่อบุญธรรมของใจพิสุทธิ์ จากในละครใจพิสุทธิ์ขึ้นไปเยี่ยมพิสุทธิ์ที่เชียงราย พิสุทธิ์จึงมอบเข็มกลัดให้ และบอกว่าแม่แท้ๆของใจพิสุทธิ์ยังมีชีวิตอยู่ แล้วพิสุทธิ์ก็เสียชีวิต ส่วนในนิยายพิสุทธิ์เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ก่อนวันเกิดอายุ 15 ปีของใจพิสุทธิ์เพียง1วัน ระหว่างที่กำลังเดินทางมางานวันเกิดของใจพิสุทธิ์ ทำให้ใจพิสุทธิ์ไม่ได้กล่าวล่ำลาพ่อบุญธรรมของเธอเลย ข้อ 5 พิสุทธิ์ให้เข็มกลัดเทวพรหมกับใจพิสุทธิ์ตอนไหน จากในละครพิสุทธิ์ได้มอบเข็มกลัดเทวพรหมให้กับใจพิสุทธิ์ตอนที่ใจพิสุทธิ์ไปเยี่ยมเขาครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิต ส่วนในนิยายพิสุทธิ์ได้มอบเข็มกลัดเทวพรหมให้กับใจพิสุทธิ์เป็นของขวัญวันเกิดตอนเธออายุครบ 12 ปี และเล่าให้เธอฟังว่าแม่ของเธอมาคลอดที่โรงพยาบาล พอคลอดเสร็จเธอก็หนีไป แล้วทิ้งเข็มกลัดนี้ไว้แทนค่ารักษา พิสุทธิ์เป็นหมอทำคลอดจึงเก็บเข็มกลัดไว้ และรับใจพิสุทธิ์มาอุปการะ ข้อ 6 แอนนี่ปรากฏตัวในละครและในนิยายตอนไหน จากในละคร แอนนี่จะปรากฏตัวตอนที่เธอมารอหม่อมหลวงรณจักรที่ห้องเสื้อของหม่อมหลวงปกเกต และมีการปะทะคารมกับใจพิสุทธิ์นิดหน่อย ส่วนในนิยาย แอนนี่จะปรากฏตัวตอนที่หม่อมหลวงรณจักรพาใจพิสุทธิ์และส้มจี๊ดมาเลือกซื้อเสื้อผ้าให้กับส้มจี๊ด และหม่อมหลวงรณจักรก็พาส้มจี๊ดมากินไอศครีม แต่บังเอิญส้มจี๊ดถือไอศครีมไปชนกับแอนนี่ แอนนี่จึงแสดงตัวว่าเป็นคนรักของหม่อมหลวงรณจักร ข้อ 7 ใครเป็นคนฝากส้มจี๊ดเข้าโรงเรียนทรงพัฒนาศึกษา จากในละคร ทวดอ่อนเป็นคนฝากส้มจี๊ดและปาปังเข้าเรียนที่โรงเรียน โดยทวดอ่อนได้โทรไปฝากกับทรงสมรครูใหญ่ของโรงเรียน ส่วนในนิยาย หม่อมหลวงฉัตรเกล้าเป็นคนฝากส้มจี๊ดเข้าเรียนที่โรงเรียน โดยหม่อมหลวงฉัตรเกล้าได้โทรไปฝากกับใจพิสุทธิ์ ติดตามชมกันได้ในดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย